ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ อนุบาล 3 โรงเรียนเจริญมิตรค่ะ ขอเชิญเด็กๆพบกับคุณครูค่ะ
เมื่อเจอกันเราก็ say hello จากไปก็เราก็ say goodbye เมื่อเจอกันเราก็ say hello จากไปก็เราก็ say goodbye H E L L O H E L L O hello hello goodbye goodbye เมื่อเจอกันเราก็ say hello จากไปก็เราก็ say goodbye เมื่อเจอกันเราก็ say hello จากไปก็เราก็ say goodbye H E L L O H E L L O hello hello goodbye goodbye
สำหรับวันนี้ครูปัดมีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
Watermelon, watermelon, papaya, papaya, banana and orange, banana and orange, fruit salad, fruit salad. Watermelon, watermelon, papaya, papaya, banana and orange, banana and orange, fruit salad, fruit salad.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ ถ้าสนุกวันนี้ครูปัดมีกิจกรรมใบงานเสริมประสบการณ์มาฝากเด็กๆกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูที่คำชี้แจงนะคะ ให้เขียนวงกลมล้อมรอบชื่อสัตว์ประจำชาติของประเทศอาเซียนนะคะ และเขียนคำให้สัมพันธ์กัน แล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆมาดูรูปที่ 1 รูปกูปรี เป็นสัตว์ประจำชาติของกัมพูชานะคะ เด็กๆหาคำว่ากูปรีให้เจอแล้วก็วงกลมนะคะ ข้อที่ 2 ช้างเป็นสัญลักษณ์ประจำประเทศไทยนะคะ หาคำว่าช้างให้เจอแล้ววงกลมแล้วก็นำมาเขียนนะคะ ต่อไป สัตว์ตัวสุดท้ายก็คือสิงโต เป็นสัตว์ประจำชาติสิงคโปร์นะคะ เด็กๆหาคำว่าสิงโตให้เจอ แล้วก็นำมาเขียน วงกลมแล้วก็นำมาเขียนในบรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาทางไลน์กลุ่มให้ครูปัดดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูปัดมีกิจกรรมดีๆ ให้เด็กๆเพียงแค่นี้ครูปัดต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย